สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับ กลับมาพบกับผมอีกเช่นเคย ถ้าเพื่อนๆเห็นคลิปนี้แล้วยังไงนะครับก็อย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อที่จะไม่พลาดข่าวสารหรือเรื่องราวดีๆที่ผมจะมานำเสนออยู่เรื่อยๆนะครับ ข้อมูลที่ขึ้นอยู่ตรงนี้นะครับ เพื่อนๆจะเป็นหนึ่งในคนที่ยังไม่ได้กดติดตามช่องของผม ยังไงผมก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับ
วันนี้นะครับผมผมจะมาคุยถึง สี่ สิ่งนะครับที่ควรเช็คหลังจากกลับเที่ยวปีใหม่นะ ซึ่งช่วงเทศกาลปีใหม่ที่ผ่านมานะครับหลายคนคงใช้รถอย่างหนักเพื่อเดินทางท่องเที่ยวหรือกลับภูมิลำเนายังต่างจังหวัดนะครับ วันนี้นะผมจึงมาขอแนะนำนะครับสี่สิ่งที่ควรเช็คหลังจากเดินทางไกลนะครับเพื่อจะได้ใช้รถอย่างปลอดภัยต่อไปนะครับผม จะมีอะไรบ้างนั้นเดี๋ยวมาติดตามชมกันครับ
พักสิ่งที่น่าสนใจสักครู่ ถ้าอยากให้ระบบไฟในรถของเพื่อนๆนะครับ มีความเสถียรมากขึ้น รู้สึกได้ถึงเรื่องคอมแอร์ตัดน้อยลง อาการไฟกระชากลดลง เครื่องเดินเรียบ และรอบนิ่งขึ้น อย่าลืมสายกราวซิ่งของผมนะครับ จะทำให้ระบบไฟนั้นกลับมาสมบูรณ์อีกครั้งหนึ่ง สนใจยังไงนะครับผม เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์รายละเอียดไว้ด้วย ยังไงผมก็ฝากด้วยนะครับ
หนึ่งเลยนะครับเช็คระดับของเหลวในห้องเครื่องยนต์นะครับ ก็คือหลังจากขับรถเป็นระยะทางไกลนะครับเครื่องยนต์มีการใช้งานอย่างหนักหน่วง ควรตรวจสอบของเหลวในห้องเครื่องนะครับว่ายังอยู่ในระดับปกติหรือไม่นะไม่ว่าจะเป็นน้ำมันเครื่องนะครับน้ำหล่อเย็นนะ น้ำมันเกียร์น้ำมันเบรกน้ำมัน power ถ้ามีนะครับผมเป็นต้นนะหากพบว่าอันไหนพร่องผิดปกตินะครับแสดงว่าอาจมีการรั่วซึมหรือเกิดจากการทำงานที่ผิดปกติของเครื่องยนต์ได้นะครับควรรีบเติมให้ได้ระดับแล้วนำรถเข้าเช็คให้เรียบร้อยนะครับผม สองนะครับเช็คสภาพของยางนะ การเช็คสภาพของยางนะครับควรเช็คด้วยตาเปล่าไม่ว่ามีของแหลมทิ่มเข้าไปยังเนื้อยางไม่มีการบวม ของแก้มยางนะครับจากนั้นนะครับให้เช็คลมยางนะครับเมื่อมีโอกาสนะครับหากพบว่ายางล้อใดนะครับมีแรงดันน้อยผิดปกตินะแสดงว่ามีการรั่วซึมของยางนะครับจะได้รีบทำการปะหรือเปลี่ยนให้เรียบร้อยนะครับผม สามนะก็คือเช็คพวก การรั่วซึมของโชคอัพนะครับ หากขับรถตกหลุมอย่างรุนแรงอยู่บ่อยครั้งนะครับควรเช็คสภาพของโชคอัพว่าไม่มีการรั่วซึมของน้ำมันออกมานะครับอีกทั้งควรสังเกตว่าช่วงล่างมีเสียงดังผิดปกติหรือไม่พวงมาลัยมีอาการสั่นคลอนมากกว่าปกติขณะขับรถผ่านทางขรุขระหรือเปล่านะครับจะได้รีบดำเนินการแก้ไขให้เรียบร้อยนะครับก่อนอาการจะลุกลามบานปลายนะครับผม สี่นะครับผมเช็คสภาพริ้วรอยของตัวถังนะควรล้างรถนะครับเมื่อมีโอกาสเพราะฝุ่นควันที่ติดมานั้นอาจสร้างผลกระทบต่อชั้นสีในระยะยาวได้นะครับจากนั้นนะครับจึงเช็ครอบๆตัวรถนะว่ามีรอยบุบหรือรอยขูดขีดหรือไม่นะเพื่อจะได้พิจารณาว่าต้องเคลมประกันหรือทำสีต่อไปหรือเปล่านะครับผม ทั้งหมดทั้งปวงนะครับก็เป็นขั้นตอนนะครับที่หลายคนนะอาจจะมองข้ามนะ เนื่องจากเห็นว่ากลับมาบ้านโดยสวัสดิภาพแล้วก็จบกันไปถูกไหมครับ แต่หากปฏิบัติได้ตามขั้นตอนข้างต้นนะครับผมจะช่วยให้เจ้าของรถนั้นสามารถตรวจสอบความผิดปกติเบื้องต้นก่อนปัญหาลุกลามบานปลายได้นะครับ ยังไงก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่ผมนำมาฝากนะครับผม
หวังว่าคลิปนี้นะครับคงมีประโยชน์กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อย เหมือนเดิมครับ ถ้าชื่นชอบคลิปนี้ยังไงอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม ที่สำคัญนะครับ อย่าลืมกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ แล้วมาดูกันว่าครั้งหน้าผมจะมีอะไรมานำเสนอ ขอบคุณที่ติดตามชมกันครับ สวัสดีครับ